5 กิโลสุด
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ตานินนะครับ วันนี้เราอยู่กับตานิน
เขาร็อกกี้
ตานิน
ร็อกกี้สีเขียว
<laughs> ร็อกกี้ร็อกกี้ <laughs>
ร็อกกี้สีเขียว
เมื่อก่อนตานินขับรถอะไร ฮะ
ขับไปทั่วเลยขับไปเรื่อยเปื่อย
ขับไปทั่ว ขับรถอะไรล่ะ
ขับรถ18 ล้อบ้างขับรถอะไร
โอ้
ไปมั่วเลย
แล้ววันนี้ทำไมมาได้มาขับหกล้อ ฮะ
มาแทนเขา
<laughs> วันนี้อยู่กับตานินนะครับ มาก่อนนี้มานั่งหกล้อเล่นนะครับ นี่
กลับมา
ฮะ
มันโควิดเลยกลับมาอยู่หากินแถวบ้าน
อ๋อ
มันยากไอ้โควิดนี่แหละในเมืองมันยากนะ
วันนี้เรามาขุดสระนะครับขุดสระ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานเดิมนะครับ รักษาภักดีนะครับวันนี้ มาขุดสระ
สระน้ำออกเลย <laughs> ขุดนิดเดียวน้ำออกเลย
น้ำออกแล้วเนาะ น้ำ ขุดนิดเดียวน้ำออก
โอ
ขุดได้แค่2
้
เมตรกว่าๆนะครับ
2 เมตรครึ่ง2 เมตร
2 เมตรกว่าๆก็
ประมาณ2 เมตร
วันนี้วิ่ง3 คันนะครับปากบ่องานปากบ่อนะครับ
ทีมงานมีอยู่
ใน อันนี้ตอนนี้ครับหล่อตอนนี้โสดโสดไหม
ทีมงาน เยอะแยะ โสดตอนนี้โสด
อยากได้เมีย
เมียหนี <laughs> เมียหนีไปปีหนึ่งแล้วเนี่ย
เมียนี่
ทำงานได้เงินไม่ทันใช้เลยโอ้ย
โอ้ ย
หนีไปอยู่อำเภอบ้านกรวดนู่นน่ะ
โอ้ดูครับคันเขียวก็อันนี้คันเขียวออกใหม่นะครับนี่รถคือเป็นรถบริษัท ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือรถมี5
ออกมา
คันเนาะใช่ไหมตานิน
5 คัน5 คันสีชมพู
มี5 คันสีชมพู
เอา
สีเขียวแล้วก็
อะไรทำไมแมคโครเขาทำไง
ไหน เขามันขุดได้แค่นั้นไง
อ๋อโอ้เขาเวียงโอ้มันน้ำออกเร็วแต่เนาะ
น้ำออกก่อนใช่ครับน้ำออกก่อน
นั่นแหละ นี่แหละได้ปลากิน
ร้อนนะครับว่าจะลงไปถ่ายก็ร้อนนะครับ เลยไม่ลงเอาถ่ายอย่างนี้เลยเอา
อากาศร้อน ร้อนอบอ้าวเหลือเกินคันนี้
มันร้อนครับร้อนร้อนจริงๆครับประเทศไทย
คันนี้สีแดงสีแดง
สีแดงครับสีแดงขับโดยอาจารย์มืด
แรงแรงคันนี้แรง
คันเขียวแรงไหมล่ะ
คันเขียวนู่นก็แรง
เมื่อก่อนขับรถสีอะไร
สีชมพู
สีชมพู
สีชมพูนั่นเลย เละแล้ว
เละแล้วเอาทำไมอ่ะ
ไข่หำเละแล้ว
<laughs> ป้าตะดิน
ไปกระชากไปจะฆ่าตะจอยทำเละแล้ว
พังครับรถสีชมพูตอนนี้พัง
พังอยู่พังอยู่เขาซ่อมมันนี่แหละซ่อมนี่
ซ่อมวันนี้เสร็จไหมวันนี้เสร็จไหม
เขาจะไปซื้ออะไรอยู่ไปซื้ออะไรแล้ว
ซื้ออะไรอยู่อ๋อซื้ออะไรอยู่เนาะ
เท่าแกไปซื้ออะไรแล้ว แต่วันนี้มันวิ่งปากโบวิ่งปากโบ
โอ้ ปากบ่อวิ่งปากบ่อ
นั่นแหละไม่ไกลไม่ไกล ถ้าวิ่ง5 คันก็นู่นเลยวิ่ง3 กิโล
วิ่ง5 คันไม่ได้แล้วขนาดนี้เนาะระยะทางขนาดนี้
เมื่อวานนี้ไปเข้ามุดป่าไอ้นู่นป่ามาไฟอะไรแล้วโอ้ยเอาดินปลวกไปที
ไหน
ห้าปลวกนู่นอยู่นู่นหัว สะพานบ้านนู่นหัวทำนบ
โอ้
เอาดินปลวกไปปูทาง
เนาะ
เข้าไปที่5 คันจมพร้อมกันเลยโอ้
โอ้ไม่ได้ไปเนาะไม่ได้ไปถ่ายอยู่นู่นเนาะอยากไปถ่าย
โอ้ดีจังเลย
คันเขียวเขาเอามาเท่าไหร่นะ
7
700,000
7 770,000
700,000 กว่าอะไรตัวนี้นะ
นั่นน่ะ70 กว่า
195
นั่นน่ะ195ฮิโน่ สิงห์ไฮเทค195 แรงอยู่
แรงแล้วเนาะ
แรงก็ร้อยมันเครื่องมัน195กับ95อันนี้ก็95แต่ว่า
ไม่แรง
รอบมันสูง
บ้าอันนี้75ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย195นี่อีซู195
ใช่เหรอ
ใช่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 
พี่น้องบอกว่า75ไม่ใช่เหรอ
95 95
มันมี 95ไอ้ คันสีชมพูไม่ใช่นี่
เครื่องแดงฝาดำ
เครื่องแดงฟ้าดำมา
95 175มันวิ่งเราไม่ได้กินหรอก
นี่แมคโครขับโดยจัดโอ่งเหมือนเดิมเช่นเคยจัดโอ่ง
หนี
นี่ใคร
พี่หนีไปปีหนึ่งแล้วนี่กลับมาก็มาอยู่กับตะเกดเหมือนเดิม
นี่แล้วนี้ทำไม
ไปขับรถ เมียหนีก็เลยหยุด
เมียนี้ก็เลยหนีเลย
เมีย
โอ้เสียใจ
เสียใจ
ทำใจไม่ได้
นั่นแหละแล้วก็เลิกกินเหล้าแล้วทุกวันเลิกกินเหล้าแล้วแต่ก่อน
เลิกแล้ว
กินเหล้าแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้ก็หาเมียอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ยังให้เมียมา
<laughs> จะเอาเมียเก่าหรือเมียใหม่
ได้เมียใหม่ก็ดี
ฮะเมียใหม่ว้า
เมียเก่าไม่มาเมียเก่าไม่มาหาเมียใหม่ เอา ทำงานเนาะเงินไม่ขัดใจเลย
ใช่นี่
เดี๋ยวก็ถึงหน้าฝนก็จอดอีก
ไอ้ยา ต้องจอดอยู่แล้วหน้าฝนน่ะใครจะทำงานตากฝนน่ะ
หน้าฝน นั่นแหละ
โอ้ตอนนี้ไปทั่วอีกแล้ว
ถ้าเป็นรถนี่ก็ไปหาวิ่งหินแล้ว
ก็เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูสระนะครับก็ดูสระว่าลึกไหมเดี๋ยวไปดูแค่ไหนน้ำออก อ๋อ น้ำมันออก ร้อนนะครับอากาศร้อนก็ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับดูครับขุดนิดเดียว ดูว่าขุดแค่2 เมตรกว่าครับน้ำมันออกแล้ว ดินมันเหนียวนะครับดินเหนียวข้างล่างข้างบนมันจะเป็นดินทรายนะครับข้างล่างจะเป็นดินเหนียว ดู น้ำมันออกนะครับ คือเจ้าของเขาต้องการลึกลงกว่านี้อีกนะครับแต่ว่า น้ำมันออกก่อน ปีนี้ ตรงนี้จะขุดสระ2 ลูกนะครับก็ข้างๆกันในอีกลูกหนึ่ง โอ้ ข้างล่าง แค่2 เมตร2 เมตรกว่านะครับประมาณ2 เมตรกว่า น้ำก็ออกแล้วครับ โอ้ น้ำโอ้น้ำไหล โอ้น้ำไหลคักๆเลยครับไหลคักๆเลยนี่ ออกตรงนี้นะครับนี่ออกตรงมือ ตรงฟันแมคโครนี่โอ้ คือเขาต้องการลึกกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่ามันขุดให้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ขุดได้รถก็ขนไปไม่ได้นะครับมันแฉะมีแต่น้ำ ถ้าจะเหวี่ยงก็เหวี่ยงไม่ได้ไม่มีที่เหวี่ยงไป จะทำเป็นครูก็ทำไม่ได้นะครับทำไม่อยู่ ก็เทปากบ่อนะครับวันนี้ก็ เที่ยว200เที่ยวประมาณนี้แหละ100เที่ยว200เที่ยว รถก็เป็นรถบริษัททั้ง5นะครับนี่ทั้ง5โอ้ยทั้ง4เอ้ย3 3ก็เขารถมี5คันนะครับแต่ว่า ปากบ่อนะครับเอามาเยอะก็วิ่งไม่ทัน ออกเร็วมากครับน้ำ โอ้ นี่ครับอีกลูกหนึ่งขุดตรงนี้แหละนานนี่แหละ ก็รอแค่ขุดลูกนี้เสร็จนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำจะออกอีกหรือเปล่า ถ้าน้ำออกก็ไม่ได้ขุดนะครับโอ้ถ้าน้ำออกก็ได้ดินเท่ากันนี่แหละ แต่ถ้ามันไม่ออกก็ได้ยาวๆเลยครับน้ำ ใหญ่อยู่นะครับสระนี้ ก็ประมาณ2 งานประมาณเกือบ2 งานนี่แหละเกือบ2 งานนะครับ ดินน่าจะดินน้ำน่าจะใสนะครับนี่ แต่ตอนนี้มันยังไม่ใสนะครับก็ลง รอตะกอนมันตกนะครับใสแน่นอนครับถ้าน้ำมันออกเร็วอย่างนี้ โอ้สุดยอดเลยน้ำออกคักๆเลยครับ ก็อยู่กับทีมงานเดิมนะครับรักษาภักดีนะครับก็ ถ่ายได้ทีมงานเดียวนะครับรู้จักแค่นี้ ก็ถ่ายแค่นี้นะครับก็ โอ้ ก็มีทั้งดินทรายแล้วก็ดินเหนียวผสมกันไปนะครับ ผมก็รอดันนะครับแต่ว่ามันน่าจะดันไม่ได้เลย โอ้ เพราะว่ามันเฉะนะครับดันไปมันก็เฉะก็ต้องรอให้มันแห้งครับค่อยดัน ร้อนนะครับอากาศร้อนช่วงนี้ ร้อนมาก นี่ครับสระลงนี้ก็ขุดตรงนี้ครับเทตรงนี้ ขุดนี้เทตรงนี้นะครับเทใกล้ๆปากบ่อมากครับ งานปากบ่อนะครับช่วงนี้ โอ้ โอ้ แต่ดินก็สวยนะครับดินข้างชั้นบนน่ะสวยดินทราย แต่ชั้นล่างเป็นดินเหนียวนะครับหนูเห็นไหมขุดแค่ แป๊บเดียวเองถึงดินเหนียวแล้ว คลิปนี้ก็พามาชมแมคโครนะครับแมคโคร กับหกล้อนะครับวิ่งปากบ่อเนาะ โอ้ ไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ โอ้ น้ำออก ออกเยอะ ผุด โอ้ ออกอย่างเยอะเลย เต เต